ยังอัศจรรย์ธรรมพระพุทธเจ้าจี อัศจรรย์จริงๆโอ้ ว่ะ ในโลกมันไม่เห็นนั่นเจ้ มันขั้นจะ ขี่หมูขี่หมาอยู่วันยังคำขั้นยงสัน มันไม่ยอมที่ไปแตะต้องท้องทั้งแทงได้มันบ่สนใจเลย นี่ที่บอนพระพุทธเจ้าอ่อนใจหลาย อำนาจของกิเลสมันก้อมขนาดนั้นเลย มันก็ไม่กินขี่หมาก็กินพวกเฮา มันก็ไม่กินขี่หมูก็กินมันก็ไม่กินขี่คนก็กิน สุดท้ายมันก็ไม่กินขี่เจ้าของก็กินบนนี้โง่ปานนั้นในมนุษย์เฮาว่ามันคักๆซะได้พระเจ้าให้ฟังให้ดีเลย ความเหนือของถ้ำทั้งหลายเหนือขนาดนั้นนะ ความโง่เนี่ยมันมันปิดพวกเฮาปิดขนาดนี้นะเพราะฉะนั้นสัตว์โลกจึงบ่อยากออกจากกองทุกข์ตัว แต่ว่าเรื่องศีลเรื่องธรรมนี่อ่อนลงหรือเด้เพิ่นน่ะ กันคุยกันโม้กันเรื่องโลกเรื่องสารเรื่องกิเลสตัณหา มันเคลือบน้ำตาลหลอกให้เพิ่นโอ้ยเพิ่นว่ายังคำ นั่งคุยบ่ไหวนอนคุยกันก็ได้พูดอะมันของแห้งบ่ มันเพิ่นเป็นบ้าบันตัว พระพุทธเจ้าจงอ่อนใจเลย ไม่ค่อยพูดให้ฟังมูเจ้าฟังครับ ที่ค่อยสอนโลกเนี่ย ค่อยว่าได้มีอีหยังกับโลกเลย อืม ความย่านข่อยก็บ่มีความ กลัวความหานข่อยก็บ่มี อันนี้พูดจริงๆว่ามันเหนือหมดทุกอย่าง เหนือสมมุติความกล้าก็ดีความกลัวก็ดีเป็นเรื่องสมมุติ ความสะทกสะท้านหวั่นไหวยังเป็นเรื่องสมมุติทั้งหมดธรรมชาติเหนือหมดแล้ว เจ้าอย่างมาย่านมาวันมาไหวภาษาตังถังขยะนั่น แล้วเทวดาอินพรหมผ่านมาหมดทำพระพุทธเจ้า แล้วนี้ยังจะมาย่านมากลัวมาหารกับถังขยะมนุษย์ขี่เหม็นนี่ว่า ของว่ามันชัดๆทั้งทีนะมันเหนือกันขนาดนั้นได้ ถึงว่าเพิ่นเทศมามีแต่เมตตาที่เพิ่นบ่มีดิพูดจังที่เพิ่นจะว่าดูถูกอย่าหยามโลกนี่กิเลสมันต้องต่อสู้โลดมันว่าดูถูกอย่าหยามโลกธรรมเพิ่นบ่ได้ดูถูกเพิ่นพูดด้วยความเมตตามันเหนืออันกิเลสที่มันเป็นหมาเห่าฟ้าน่ะคือมันเห่าหรอกคันว่าธรรมขึ้นบ่ได้มันค้านเด้ มันขัดมันค้านมันบ่ยอมฟังเสียงนี่เหมือนกับว่า หมาเห่าฟ้าแล้วก็ฟ้าอยู่ไสเห่าวอกวอกอยู่ อันนี้เจ้าว่าถ้ำมันเป็นยังไงบ่เคยเห็น เห่าวอกวอกหาคัดค้านต้านทานบ่เคยดูฮั่นหางมีแต่คัดค้านต้านทานรับหูรับตาคัดค้านต้านทานอย่างนั้นขึ้นชื่อว่ากิเลสแล้วมันบ่ถอยเลยรับตาค้านตลอดนั่นมันจะมื่นตาค้านยอมรับความจริงว่าบ่ยอมได้ นี่เราพูดจริงๆล่ะพี่น้องทั้งหลายฟังนะ เราพูดที่ว่าเราช่วยนี่เราเมตตาจริงๆสุดหัวใจเราแล้ว ชาติไทยของเราเนี่ยมันจะล่มจะจมได้โดยไม่สงสัย กระทบกระเทือนเข้ามากระทบกระเทือนเข้ามากระเทือนแค่แง่ไหนแง่ไหนมีแต่ฟืนแต่ไฟที่จะเผาชาติไทยของเรา นี้เราก็อยู่ในท่ามกลางชาติไทยและมีธรรมอยู่ในใจ เต็มสัดเต็มส่วนผู้จงกงอย่างนี้นะเมตตาโลกมาตลอด ตั้งแต่เรา เข้ามาเกี่ยวข้องกับหมู่กับเพื่อน จากก่อนไม่เกี่ยวกับใครนะ เราออกปฏิบัตินี้ออกองค์เดียวองค์เดียวองค์เดียวมาตลอด การปฏิบัติธรรมนี้เอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตายเขาว่า นั่นแหละ แต่ครั้นเวลา มันทำเต็มหัวใจแล้วที่นี่ก็ ช่วยที่แรกอ่อนใจนะ อ่อนใจที่จะสั่งสอนใครต่อใครอย่าว่าพระพุทธเจ้าท้อพระทัยเลย เราตัวเท่าหนูมันก็เป็นพูดกลางๆเนี่ยให้เห็นชัดๆอย่างนี้นะมันเป็นจริงๆในหัวใจ ภพชาติที่เราเกิดเราตายมานี้นะเพียงเราคนเดียวนี่มันเกิดมันตายตกนรกหมกไหม้ขึ้นสวรรค์ชั้นผมนี้มันขึ้นมันลงมันจมอยู่นี่ตลอดเวลามากี่กับกี่กันเพียงเราคนเดียวนี่ แต่กิเลสมันปิดไว้หมดไม่เห็นร่องรอยแห่งการเป็นมาของเรา เพราะ จากนั้นแล้วมันก็ เอา วาดภาพหลอกลวงเราไปเรื่อยๆ ให้ ดิ้นรนตามมันเอาความโลภราคะตัณหาดึงกันไป ให้ชวนให้ความเพลิดเป็นความเพลิดความเพลินกับมันไม่รู้เนื้อรู้ตัว นี่ตลอด นี่พูดไปหลงไปนะพี่น้องหลายจำไว้นะไม่เหมือนแต่ก่อนนะ พอพูดไปจำหลงหน้าหลงหลังเดี๋ยวนี้แก่แล้ว นี่พูดถึงเรื่องความเป็นมาของภพชาติแห่งสัตว์แต่ละลายละลายนี่ ไม่มีใครนะ ว่าจะยิ่งหย่อนกว่าใครเรื่องการเกิดการตายนี้นับไม่ได้ด้วยกัน เพราะจิตดวงนี้ไม่เคยตาย เวลาตามรอยมันทันมันแล้วถึงรู้อ่าเวลาตามรอยไม่ทันก็อย่างนี้แหละอย่างพวกเราเราท่านท่านเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นมายังไงเกิดมาพบก่อนมาหาภพนี้เกิดมาจากภพไหนมันก็ไม่รู้เพราะกิเลสปิดไว้หมด ผ่านมาความสุขความทุกข์เดือดร้อนขนาดไหนมันปิดไว้หมดไม่ให้เรารู้ เราก็ไม่เห็นโทษในความเป็นมาของเราสิ แล้วก็บึกบึนข้างหน้ากิเลสหลอกไปข้างหน้าให้เพลิดให้เพลินให้ดีดให้ดิ้นไปข้างหน้า แล้วก็บืนไปตามมันน่ะ สุดท้ายก็ตายเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์ในชาตินี้เอาเกิดมาอีกมาก็แบบเก่าอีกก็ตายอีกอยู่เงี้ย เพราะไม่มีธรรม ชักจูงเนี่ยมีแต่กิเลสจูงก็จูงลงเหวลงบ่อไปตกนรกลงไม่กี่กับกี่กัน มันก็ตกอยู่อย่างนั้นน่ะเพราะมันปิดไว้หมดไม่เห็นโทษที่เป็นมาของตัวเอง นี่เวลาจิตมันจ้าขึ้นมาแล้วนี่มันเห็นไม่หมดที่ว่าไง เหรอ ฟังสินะ ที่มันเคยปิดมาตลอดก็กิเลสนั่นแหละปิดไม่เห็น เวลากิเลสพังน้อยหมดแล้วมันจ้าหมดมันเป็นมายังไงมันก็รู้ แล้วมันจะไม่สะทกสะท้านไม่ ย่านไม่กลัวยังไง สิ่งที่น่ากลัวมันต้องกลัวคนเรา สิ่งที่น่ากล้าต้องกล้าสินั่น เมื่อเห็นอย่างนั้นแล้วมันจะไม่กลัวได้ยังไง มันมาเห็นสดๆร้อนๆที่เจ้าของเคยเป็นมาอย่างหลับหูหลับตามานะมันไม่เลยรู้ที่นี่เวลามันรู้มันจะ หลับตาไปชนได้เหมือนเก่าไหมหลับชนไม่ได้ว่างั้นเลยหลบทันทีเลย นั่น นี่ละใจของเราดวงนี้ละกิเลสมันปิดไว้หมด ใจนี่ดวงรู้เนี่ยตัวนี้ไม่เคยตายนะอยู่ในหัวใจของทุกคนทุกสัตว์นะ เพราะฉะนั้นท่านจึงห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ คือจิตอยู่ในนั้นจิตอยู่ในนั้นไปทำลายความกระทบกระเทือนแก่สัตว์ให้รับความทุกข์ความทรมานเหมือนกับใครมาทำความกระเทือนแก่เราให้รับความทุกข์ใครมาฆ่าเราให้รับความทุกข์นี่นะ เราทุกข์กับสัตว์ทุกข์มันการเดียวกันหัวใจได้รับความกระทบกระเทือนอย่างเดียวกัน ทุกอย่างเดียวกันนั่น เพราะฉะนั้นท่านจึงไม่ทำลายกันไม่ให้ฆ่าสัตว์ไม่ให้ทำลายสัตว์เพราะสัตว์กับเรามีน้ำหนักเท่ากัน เราไม่อยากตายชั้นใดเขาก็ไม่อยากตายชั้นนั้นเรามีความทุกข์มากน้อยเขาก็ทุกข์มากน้อยเช่นเดียวกัน ท่านจึงให้ความสม่ำเสมอ ว่าอย่าไปทำลายสัตว์ ทำลายเขา นั้นเขามีความเจ็บปวดแสบร้อน มากน้อยเพียงไรเท่ากับทำลายเราได้รับความเจ็บปวดแสบร้อนเท่านั้น เหมือนนั้นท่านจึงห้ามไม่ให้ทำ ท่านอยากสอนทำท่านสอนไว้ นี่เวลามันเปิดจ้างแล้วมันทำยังไง มันจะให้มันไปลงอย่างที่เคยเวลามันจะลงได้ยังไง อ่าเวลามันไม่เห็นมันไม่รู้มันก็บืนของมันอย่างนี้แหละไม่ว่าท่านมาเราบืนมาเหมือนกันหมดแต่เวลามันได้เห็นอย่างกระจ่างแจ้งแล้วมันจะไปบืนลงได้อีกยังไงฮั่น นี่แหละพระพุทธเจ้าโลกวิทูท่านรู้แจ้งโลกโลกโลกในคือสว่างกระจ่างแจ้งภายในพระทัย จนกระทั่งทะลุถึงภพชาติต่างๆโลกนอกสัตว์ทั้งหลายเป็นแบบเดียวกันหมดท่านทราบนั่นเรียกว่าโลกวิทูรู้แจ้งโลก อาโลโกอุดปานิสว่างจ้าไม่มีกลางวันกลางคืนจิตดวงนี้สว่างจ้าตลอด นั่นละจิตของพระพุทธเจ้า แล้วก็นำธรรมมาสอนโลก